สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube นะครับทางผมก็มีที่ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาดู Honda City นะครับสำหรับท่านใดที่หารถราคาแสนนะครับไม่ถึง 200,000 นะครับคันนี้ Honda City เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับแต่ว่ามีการโอน2ครั้งเนื่องจากนะครับแฟนโอนให้แฟนนะครับ เดิมนะครับเป็นชื่อพี่ผู้ชายนะครับรถคันนี้เจ้าของเดิมนะครับเป็นผู้หญิงนะครับเป็นคุณครูนะครับแต่รถเขาจะออก แต่งภายนอกออกจะซิ่งนะฮะแต่ว่าในเรื่องเครื่องเกียร์นะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับมาดูสภาพรถนะครับ ดูสภาพรถกันก่อนนะครับ ฝาเดิมมีนะฮะฝาตัวนี้เป็นฝาคาร์บอนนะครับของอาคานะด้วยนะครับนี่ครับนะครับ ฝาเดิมนะครับจะออกแต่งซิ่งหน่อยแต่รถไม่ได้ซิ่งนะครับของอาคานะนะครับ ดูห้องเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวพาดูแล้วรอบรถนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถฟังเสียงอีกทีนึงนะครับดูก่อนนะครับ เป็นฝาคานะแท้นะครับเป็นฝาคาร์บอนแท้เลยนะครับ เลือกเอานะฮะลูกค้าอยากจะได้ฝาคาร์บอนหรือว่าอยากจะได้ฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเดิมก็มีนะครับแล้วก็ถ้าฝากระโปรงเดิมมันจะมีการความร้อนด้วยมีท่อดูดอากาศมาตรงนี้ด้วยนะครับคือเดิมๆมีอยู่นะครับมาดูที่ห้องเครื่องนะครับ เดิมรถเป็นสีขาวนะครับ ดูเบ้าโช้คนะครับเดิมๆหมดนะครับไม่มีชนนะครับเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับคานหน้าไม่มีโดนมารถไม่ได้โดนนะครับที่ลูกค้าทำสีเพราะลูกค้าชอบจริงๆเฉยๆนะครับ ดีเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเครื่องตัวนี้เป็น iVTEC นะครับ แรงม้าของเขาอยู่ที่120แรงม้านะครับเป็น iVTEC นะครับ พามาดูนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ สีสวยๆนะครับ สีที่เขาเก็บมาสวยนะฮะล้อแม็กก็เป็นขอบ 17 นะครับ ยางก็ดีอยู่นะครับ ปี 2010 นะครับ รถ นี้นะครับตัวนี้ Honda City มัน
เครื่องแล้วนะครับ ไม่ต้องต่อจากที่นะครับ นะครับ
คอนโซลไม่ได้ติดเกจวัดนะครับเบาะทุกอย่างสภาพโอเคตัวนี้ นะครับ
แล้วก็ นะครับเดี๋ยวเราจะพามาขับนะครับเราจะพาไปนะครับ เราจะ
ตอนนี้มันมืด เดิมๆนะครับ รถไม่ได้
ชนนะลูกค้าชอบ ชอบแล้ว นะครับก็ทำมานะครับก็ขอลงไปข้างหลังนะครับ แล้วดูฝั่งด้านในของนี้ ลูกค้าคือสวมเบาะมาหมดนะครับ
เป็นเพราะว่าเบาะเดิมของเขานะครับ
เป็นเบาะผ้านะซึ่งเบาะผ้ามันจะแห้งนะครับสกปรกมากนะครับความเดิมไม่อาจ ไม่คว่ำนะครับไม่คว่ำไม่ชนนะครับ ลูกค้า
เฉย ก็ คันนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือได้ป้ายสวยมากนะครับป้ายนี้ลูกค้าบอกมานะครับว่าลูกค้า ซื้อมาในราคา10,000 กว่าบาทปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับถ้าท่านใดที่มีรถ จังหวัดสารคามนะครับกก2323นะครับอันนี้ป้ายสวยจริงๆนะครับคือให้ไปเลยนะครับผม นะครับไม่ได้ถอดคืนนะครับลูกค้าไม่ต้องไม่เอาคืนนะครับดูด้านท้ายนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดู รถคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนสีนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่า รถคันนี้นะฮะเคยบอกไว้ก่อนนะฮะตั้งแต่ซื้อมาลูกค้าซื้อมามือแรกนะครับไม่เคยจัดผ่านไฟแนนซ์นะครับ แต่ลูกค้ามาติดแก๊สนะครับแล้วก็ติดไม่กี่ปีลูกค้าก็ไม่ได้ใช้นะครับฝาท้ายพวกนี้เดิมหมดนะครับ เราเพิ่งได้มายังไม่ได้ทำความสะอาดนะของพวกนี้ยังอยู่นะครับดูพวกนี้นะครับก็ ล้อยางอะไรอยู่ครบนะครับลูกค้าเคยใส่ ตัว แก๊สโดนัทนะครับลูกค้า
ท้ายที่โดนตรงนี้หน่อยนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ ไม่มีรางนะครับ บางอย่างนี้
ภายใน
นะครับ
ครบนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสภาพมันก่อนนะครับ วันนี้นะครับอาจจะมาค่ำๆหน่อยนะพาลอง
นะครับ
กระจกไฟฟ้า
สีบางนะครับแต่จะมองข้างได้นะครับ
รีโมทนะครับ พวงมาลัยนะฮะดูสภาพ
ไม่ทำนะครับไม่ขาดนะครับถ้ามีชำรุดภายนอกนะครับก็ลงมาเยอะ
หน่อยนะครับแต่
นะครับ
นะครับอยู่ที่ 200,000 กิโลนะครับ
ต้องใช้รถเป็นเบาะนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับไม่เหมาะสมไม่ซื้อไปก็ได้นะครับ
นี่นะครับ ผมจะพาเชียง
ทั้งหมด
นะครับว่าทำไมผมต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ที่เคยเปลี่ยนสี
นะครับแล้ว
ก็
รถก็เคยติดรถนะครับ
นี่ครับเห็นไหมครับคือรถคันนี้
ถึงจะเป็นกฎหมายนะครับแต่สีน้ำมันแล้วก็เครื่องนะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา
ผมไม่ซื้อนะครับ นะครับ
เครื่องยนต์เงียบนะครับ ทำได้นะครับถ้าติดแก๊สไม่มีปัญหานะครับ
เครื่องจะเดินไม่เรียบจะมี
สั่นนะครับสั่นเกิดจากนะครับส่วนมากก็
เป็นในเรื่องของ
หัวฉีดตันนะครับหรือว่า
ว่า
หลักๆของเขาเลยคือวาล์วรั่วนะครับแต่ถ้าการวาล์วรั่วเครื่องยนต์จะไม่หมุนนะครับก็นะครับเครื่องก็ดีนะครับเครื่องคือช่วงล่างเขามีรอยรั่วสวยนะครับแล้ว
ไม่มีชนหนักผมเลยซื้อ
นะครับ
ดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่อง
เครื่องเรายังไม่ได้ล้าง
ล้างนะครับ เดี๋ยวผมล้างใหม่นะครับ จะดูสวยกว่านี้ซึ่งเพิ่ง
ได้มานะครับ
ดูเรื่องน้ำนะครับ นี่ครับ เปิดดูนะครับ
ลูกค้าไม่ยาอะไรไม่ขาดนะครับ
ลูกค้าเติมประจำนะฮะ ดูแลรักษารถค่อนข้างดีเป็นผู้หญิงที่แกเป็นครูนะครับ แล้วก็แกชอบรถประมาณนี้ แล้วก็แกก็ ชอบนะครับ ในเรื่องรถวิบากด้วย รถวิบากแกก็เล่นนะครับ นะแกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ แกเก่งมากจริงๆนะฮะดูจากหลายๆอย่างในการขับขี่รถที่ดูแลรักษารถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ดูแลสภาพรถนะถือว่าโอเคนะครับ ใครได้ไปคันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2010 นะครับ ปี 2010 หรือว่าปี 2553 นั่นเองนะครับ ขอปิดนะครับ มันจะลื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเราฉีดน้ำยาไว้นะครับ กะว่าจะล้างเครื่องนะครับ แต่ว่า วันนี้มืดนะครับไม่ทันก็เลย
เอาต่อนะครับ
ฝาเลือกเอานะครับ ว่าอยากได้ฝาที่เป็นคาร์บอนหรือว่าฝาเดิมนะครับ นะเอาใช้ยาวๆแน่นอนส่วนการสิ้นเปลืองนะครับ ตัวนี้น่าจะมี 16-17 กิโลลิตรอยู่นะครับ เกียร์ทำนะครับ ซึ่งถ้าน้ำมันไม่แพงนะครับ ก็จะได้เยอะกว่านั้นนะครับสำหรับ
ใครท่านใดนะครับที่สนใจในคันนี้นะครับ รถเป็นราคาอยู่ที่169,000นะครับราคาที่169,000 บาทนะครับสนใจนะครับก็โทรมาที่098นะครับ274 4279นะครับ 098 274 4279 ไอไลน์094นะครับ475 4421เราไม่ตัวจริงนะครับโทรสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังอยู่ไหมยังเป็นรถหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่มีผลนัดก็มาที่ตำบลท่าพระนะครับมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมาลองดูตัวจริงนะครับมาลองถามว่ามันจะเป็นเหมือนของที่หรือเปล่านะครับนะที่มีโอนพร้อมนะครับสามารถที่จะต่างจังหวัดได้เลยนะครับรถนะครับ
ลงนะครับ
เล่มอย่างถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสีนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองดำนะครับก็ฝาดำยังไงก็ต้องเป็นสีเหลืองดำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถที่ ใส่ฝาคาร์บอนอย่างนี้นะครับแต่ไม่เปลี่ยนสีมันจะต่อไม่ได้นะครับต้องแจ้งนะครับนี่เราเรื่องทุกอย่างถูกต้องนะครับสีเหลืองดำนะครับราคา169,000 บาทสนใจโทรมาได้ครับนะครับก็ บริการนะครับในรายที่นะครับแล้ว จ้างลูกค้าส่งจัดส่งให้ฟรี100 กิโลเมตรนะครับ การจัดส่งนะครับหรือว่าลูกค้าจะมาจำเอานะครับก็มาจำเลยนะครับเป็นของทางให้นะครับจะส่งให้ ส่งให้เราจ่ายที่หน้าบ้านเลยนะครับสนใจทางนี้นะครับเอาไปที่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ